ปลายแรงเหรอขอดูนี่แรงจริงป่ะไอ้สัตว์ งงงงงงไปไก่ตาแตกงงเงินฟรี หมอได้โทรศัพท์คืนหรือยัง
ครับ
เอามาคืนแล้ว
กระเป๋าหนึ่งห้าหกครับ
โอ้ไปไหนมาน้องชาย
ขอบคุณครับ
หมอตอนนี้เราซ่อมรถอยู่ขอโทรศัพท์ผมหน่อย
เออได้ไอ้โจ๊กเดี๋ยวไปเอาเหล็กที่ตู้ก่อน
โอเคเอาโทรศัพท์มาด้วย
เฮ้ยใครอ่ะน่ารักจัง มาไอ้ตู้ก่อนไปเอาของกัน
เดี๋ยวค่อยคุยกันเอาโทรศัพท์มาก่อนเร็วๆ
อ๋อไอ้โจ๊กเล่นไม่เต็ม ไอ้เด็กเวรเอ้ย
เสียเวลา
โอ
เอาโทรศัพท์มาเอาโทรศัพท์มาก่อน
้ แม่งเสียเลือดอีก
นิดเดียวไม่เป็นไรหรอก คันไหนเดี๋ยวผมตามไปที่โต๊ะเลขอ่า
อะไร จะไปไหน
สองหนึ่งสามมันมีคนมันมันมีไอ้คนนั้นไหนไอ้คนที่ติดคุกกับเราอ่ะมันอยากลอง
ไปไหนเนี่ย
รถเดี๋ยวแดกเงินแม่งก่อนเดี๋ยวผมมา
เฮ้ยไปด้วยดิ
มาได้มาได้มาได้ตามมา ตรงไหนวะคนดู
แล้ว
อ๋อตรงไหนวะผมลืมว่ะตรงไหนไม่รู้ว่ะ
ฮะ
แป๊บนึงแป๊บนึงนี่มานี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไม่คือเขาลอกแข่งอยู่เหรอ
ใช่ใช่ตามมาตามมา
ว่าไง ฮะ
เฮ้ยแล้วรถผมไปไหนรถผมไปไหน
เขาบอกเก็บตังค์ที่โจ๊กเลยสองคัน
ไม่ใช่รถผมไปไหน
คันเหลืองอะนะ
ใช่
เขาบอกไม่ได้บอกอ่ะเขาบอกเก็บตังค์ที่โจ๊กแค่นั้นอ่ะ
ก็เฮียแล้ว รถมันอยู่นี่
ใครอะรู้จักรู้จักปะล่ะ
ไม่ไม่รู้จัก
เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน
เพิ่ง
จ่ายตังค์ก่อน
เดี๋ยวเพิ่งรู้จักกับนั่นนะมันมาแล้วมันมาแล้ว
จะไม่ใช้กล่องไอจีด้วยโจ๊ก
ใช่ใช้กล่อง เอ็น จี สองอันแล้วมันก็จ่ายตังค์ไง จ่ายแน่
ช่างช่างยืมโทรศัพท์หน่อยครับ พี่โจ๊ก โจ๊กโทนี่เรียกอยู่ข้างหน้าอู่ไปเลย ไว้ว่างๆค่อยมาแข่งกันเท่าไหร่ครับช่าง
ว่างๆอะไรไม่ว่างเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันแดกตังค์นี่ไงมาได้
เปลี่ยนสี่ร้อยครับ
ล้มหมดเลยนะ
อ๋อทั้งหมดแปดร้อยครับ โทรศัพท์แล้ว
ครับ
มาได้มาได้มาได้ เอายัง
ไม่ได้ไหม
ปาปาปาเจอไหน
มามาเติมน้ำมันก่อนมานี่มานี่มานี่เติมน้ำมันก่อน โดนกูแน่ห้าพันโดนกูแน่ไม่จ่ายโดนกูแทงด้วย แต่แทงแน่กูไม่มีอาวุธ สวัสดีครับน้องเตรม
เฮ้ยไอ้ดอกไปใกล้ออกไปปะ
เดี๋ยวค่อยไป
<laughs>
It's the morning ไม่ต้องรีบนอน ห้าพันนะห้าพันนะ
สามสามอย่าเนียนอย่าเนียน
โอเคไม่คือ เดี๋ยวมาให้เดี๋ยวมาให้มานี่เดี๋ยวมาจุดให้พอถึงตรงนั้นแล้วต้องกลับมาถึงเส้นชัยนะ
ก็ไม่เอาไอ้สะพานเรเบลอ่ะสะพานแจแดง
สะพานเลเวลคืออะไรอ่ะ
สะพานแจแดงไง
โอเคงั้นวนวนขึ้นสะพานห้ามห้ามผิดเลยนะโอเคครับเปล่า
อ่าแล้วก็วนลงมาโอเคป่ะ
ต้องวนขึ้นสะพานแล้วก็เลี้ยวซ้ายวนลงมานะ
โอเคตามนั้น
แล้วแล้วเริ่มที่เส้นชัยนะ
เริ่มตรงไหนอะ
มันนี่ไง เฮ้ยตกลงรถมันแรงปะเนี่ย ตกลงรถมันแรงปะเนี่ยคนดู
อ่ะ
นี่คือเส้นชัยคือตรงนี้นะโอเคครับเปล่า
โอเค
ไฟเขียวไปนะไฟเขียวไปนะ
ออกตัวไม่ทันแน่เลยวะไม่ทันอยู่แล้วล่ะไม่ใช่แน่
ห้ามผิดเลยนะห้ามสนเลยโอเคเปล่า
เออ โอเคไปกลับสะพานนะไม่กลับสะพานถือว่ายกเลิกนะ
โอเคต้องกลับสะพานนะต้องกลับบนสะพานนะ
โอเค
แดกก่อนไปก่อนแดกก่อน ไฟแรงเหรอขอดูนี่แรงจริงป่ะไอ้สัตว์ บอกให้กลับตรงสะพานใช่ไหมอุ้ยรถกูแม่งขึ้นสองร้อยโคตรไวเลยว่ะ งงงงงงไปไก่ตาแตกงงเงินฟรี โธ่ ไม่รู้จักช่างเจนจูนรถโจ๊กซะแล้ว ทิ้งเป็นทุ่ง เขาบอกเขาจูนมาสามรอบแล้วรถเขาอะ ขอบคุณน้องภูมิด้วยครับผมเรซับได้ที่หกครับ โอ้โห ทำไมไม่แทงทั้งสามหมื่นวะ เดี๋ยวตอนเข้าเส้นชัยถอยหลังเข้าให้ดูด้วย โอ้โหดูดิทิ้งห่างทิ้งเป็นทุกข์เฮ้ย อุ้ยเฮียเกือบ มันจะบิดกูเปล่าวะ อุ้ยเฮียใครก็สวนเลนวะเนี่ย อย่า สวัสดีครับน้องธนากร โอ้โห งงเลยรถกูถูกกว่าด้วย แต่ดีกว่าเห็นเห็น สวัสดีครับพี่กอบสวัสดีครับ โหแรงจัด แรงจัดจัด เอามาเลยสามพันเอามาเลย
ไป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 ตามมาตามมา อู่อู่เจนอู่
กลัวกลับไปจูนใหม่กูว่า
แม่งเอ้ย
อ๋อซื้อมาเท่าไหร่คันนี้ซื้อมาเท่าไหร่เดี๋ยวเขาตุนมาเปล่า
แต่ โอ้ซื้อมือหนึ่งอะดี
เดี๋ยวเขาตุนมาเปล่า
เอ่อพี่โจ๊กเดี๋ยวผมไปกดให้นะครับ
ไม่เอาไม่เอามีโทรศัพท์
โอเคเอามางั้นอะ
ไปไปกดไปกดเอาเงินสดก็ได้เอาเงินสดไปเจอนะ
เออไม่เอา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 เดี๋ยวโดนปล้นเป็นห่วง
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเดี๋ยวเดินไปหน้าตู้ด้วยกันเลยมาเลย
ไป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 
เดี๋ยวแม่บิดโทรศัพท์กูไอ้สัส
โจ๊กโจ๊ก
ว่าไง
สอนสอนจูนบ้างดี
ไม่รู้ว่าจูนกับช่างไม่ได้ทำเอง
อ่าก็มันต้องมีสูตรปะวะ
ไม่รู้ช่างเขาไม่ได้บอกนี่ว่าจูนยังไงอะ
อ่าโอเค เออ ใส่ใส่บูทเยอะปะ
ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลย
อ่าใครจูนให้ช่างคนไหน
ชื่อเจนช่างเจน
โอ้ยโอเค
รู้จักหรือเปล่า
ช่างเจนใช่ปะ
ใช่เลย แต่รถมันไม่เหมือนกันนะมันจะใช้ส่วนเดียวกันได้เหรอ
ไม่รู้ว่าก็ลองดูมันไม่ไหวเลยอ่ะอ้าวไอ้เหี้ยกูถึงว่าสัตว์กูโดนหักบินนี่หว่าแป๊บนึงนะ
เฮ้ยจะเหลี่ยมหมอจะเหลี่ยมหมอ
<laughs> พอจะไปเรียกอะไรว่าเงินแค่สามพันเสียเครดิตตัวเองว่าเปล่า
คือต้องการอะไรเนี่ย เอามาเลยสามพันเอามา อีกสองพันได้เปล่า
ไม่ได้จะไปจูน
อีกสองพันเดี๋ยวบอกเลยอีกสองพันเดี๋ยวบอกเลย
จะไป จะไปจูนใหม่
อีกสองพันเดี๋ยวบอกศูนย์เลยเร็วๆ
พันเดียว
อ่าพันพันห้า
พันได้พันเดียวจริงๆหมดละ
พันห้าเอาเปล่าพันห้าเอาเปล่า
เอาไปพันห้า
เอามาพันห้าโอเค โอเค
ครับเดี๋ยวไปโมมันใช้เหมือนกันไม่ได้หรอกแต่ขอเป็นแนวทางเฉย
คือบอกเลยง่ายๆเลย เฮ้ยแป๊บนึงตังค์ไปไหนหมดวะ
กระตังโดนหักบินไงงงปะวะ
อ๋อเฮียกูก็ว่าอยู่ทำไมเงินในบัญชีกูเยอะจัง
เมื่อกี้กูก็พูดอยู่เนี่ยเอาโดนหักบินเหมือนกัน ไปไปรอที่รถนะ
ไอสัตว์เอ้ยเท่าไหร่วะเนี่ย
<laughs> มึงโดนอะไรล่ะ ไม่หนุกเลยว่ะแม่งเอ้ยมันขาดจนเกินไปเนาะ
ใช่
แต่ผมก็สองห้าสองหกนะเมื่อกี้ตอนลงมา แต่ต้นแม่งไม่ได้วะ
เอาสูตรหรือเปล่าเอาสูตรหรือเปล่า
อ่าว่ามาครับ
มาเลยตามมาตามมา ช่างเชนหลังถนน
วิ่งอยู่กับที่วะ แต่แรงจริงแรงจริง
ใช่มาแล้วนะเจอกัน
ลองขับแล้วแรง สุดอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรก็แค่จูงกับช่างเจนไง
โอเคโอเคถือว่าเป็นค่าครูแล้วกัน
<laughs> บอกว่าโจ๊กโจ๊กบอกมาบอกโจ๊กบอกมาแล้วจะขึ้นมาทำไม
ข้างเจนใช่ไหม <laughs> ข้างเจนใช่ปะ
ใช่
ขอบคุณครับเจอกันโจ๊กเดี๋ยวไว้แข่งกันใหม่
โอเคเจอกันเจอกันเจอกัน
ครับ
กูก็ว่าทำไมตังกูรวยจังวะ เราต้องเราต้องตั้งใจเก็บตังค์เราต้องเลิกแทงบอลละจริง เพราะว่าแทงแล้วไม่ได้อย่าแทง ไม่แต่รถจริงๆรถรถรถมันแรงกว่าอาร์สองไม่ใช่เหรอคันนั้นน่ะ
นี่ก็วูบเหมือนกันนะน้องอ่ะ
ไม่
นะ
กูกูเลงกูเลงข้างหน้าอย่างเงี้ยกะกะแบบหนึ่งหนึ่งเลย
นอนด้วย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 
เต็มมาเต็มเต็ม
นะสักพักกูโดนตีหัวโป๊กหลับ
เต็มเต็ม
โอ้
เมื่อวานใน
เต็มเต็ม
เต็มเลย
กิจกรรมไอ้เหี้ยมากรโดน
นอน
เต็ม
สามแล้ว
เตียงนอกได้เปล่า
เต็มเต็มได้ได้ได้
ใครสาว
โดนลุม
แค่นี้
โดนลุม
อ๋อเออไม่
ตรงนี้ก็เหงาเลย
คือถ้าหมดวิ่งวิ่งมาตัวตัวกูแม่งได้ทุกคนอ่ะ
เอาไม่ได้ยินเหมือนกันคุยได้
แต่
ห้องห้องนี้ก็ได้ห้องนี้ก็ได้ห้องนี้
เออ แต่
ขัดยับเลย
แต่มึงดูเด็กกูโดนตีซ้ายทีขวาที
นี่มังดอม
แต่ถ้าสมมติวันนี้กดแปดหมื่น เราจะได้
ไม่มี
สามศูนย์หกครับ
ทุนของเมื่อวานคืนมา
เน้นเติมโรงพยาบาล
โอเคเหมือนกันเลยแต่เราแก๊สเดียวกัน
บอกเลขเราไม่เก็บตังค์บอกทำไม
ไม่ว่าจะเป็นความเครียดหรืออาหารเน้นเติมโรงพยาบาลเท่านั้น
ไม่เอาตังค์ไง
อะไรนะ
นี่ไปยังไงแป้ง
อะไรนะ
ทำไมเราถึงมาเป็นหมอ
อยู่ดี
อ้าว
นอนหน่อยนิดนึงเร็ว
กินกูกินปุ๊บ
ได้
ทำไมเสียงไม่เห็นอุ้ยทำไมเสียงไม่เห็นดังเหมือนวันนั้นเลยอะ
กูออกไปหน้าโรงพยาบาลได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงกูก็วูบกลับมาแล้ว
ฮะ
ฮะ
ไม่ต้องกินซะดีกว่า
อืม
อ้าว
อะไรนะ
กูจำผิดคนหรือเปล่าวะหมอชื่ออะไร
จำผิดคนหรือเปล่า
หมอชื่ออะไรอ่ะ
มิริน
อ๋อแฟนพี่โทนี่เหรอ
ใช
ไอ้เหี้ยเสียงเห่มือนฮานะเลยไอ้สัตว์
ดอ
อะโถเอ้ย
เอาเราผมจำผิดคนขอโทษครับ
สองเจ็ดแปด
มี
ใครไปจำใครมา
ไม่มี
โอเค
เปล่าเปล่าเปล่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมีตู้
ฮะ ไอวีเวิร์
ตังไม่มีโทรศัพท์ไม่มีตอนนี้ในตัวไม่มีอะไรเลย
ว่าไงครับ
กูงงเลย
ศูนย์สามศูนย์หก
ไม่มีหัวใจเหรอ
กูก็นึกว่าฮานะ
โอ้โห
สามศูนย์หก
เสียงอย่างเหมือน ไอ้เหี้ยกูงงทำไม
นอนไหม
เนี่ยอันเนี้ยอันเดียว
ทำไมเขามาเป็นหมอวะ
เนี่ย
พี่วินโด
ติดตัวตลอดเวลา
นอนไหมนอนไหม
สักเลือดเต็มฮะ สักพักหนึ่งโสสงสัยว่ามันก็คงจะเอาออกไปจากตัวกูด้วย
เป็นไปได้ ไม่ไปวัดกับเขานะ
อย่าคิดอย่างนั้นสิคิดว่านะ ทำมาแล้วก็เราก็ต้องเล่นให้สุด เรามาก็ต้องเล่น
เต็มแล้วเต็มแล้วลืมบอกกดผิดกด
เออเสียงเหมือนปะเสียงเหมือนปะ
เอ้ยเราไปกดตังค์ให้
เสียงเหมือนปะล่ะ
โอเค
ไอ้เหี้ย
ลืมมาโทรศัพท์
โอเค
ไหนดูดิ
ห้าสิบบาทเหรอยังไง
ร้อยหนึ่ง
คืนนี้เหรอ
นิลิน
ครับ
วันนี้วันที่ยี่สิบสอง
ไปเอาห้องฝั่งนู้นเอารถขึ้นหน่อยเร็ว
อะไรเลยครับ
วันนี้วันที่ยี่สิบสอง แชมเปี้ยนลีก วันนี้คาราบาวครับแมนยู เยือนลูตัน แมนยูต่ออะไรวะ meeting วันที่ยี่สิบห้าครับ
รอลงหน่อยครับ
โจ๊กไปทำอะไรมา
ไปแข่งรถมา
อ้าวทำไมมันนอนโรงพยาบาลอะ
อ๋อพอดีก็มันไม่เต็มตั้งนานแล้ว เมื่อกี้ไอ้พี่ตรงนี้เมื่อกี้คือแฟนพี่อ่ะ ผมนึกว่าฮานะผมนึกว่าฮานะ
ไม่ได้ยินเหรอ อ๋อไม่ใช่
เออเสียงโคตรเหมือนกันเลยผมก็ทักเขาเขาก็มาจี้ผมใหญ่เลยว่าจำใครมาไปจำใครมา เรียกเขามาผมลงอะไร
อันนี้ชื่ออะไร
<laughs>